เทพเจ้าผู้ถูกสาปดิเอโก มาราโดนา มึงมึงคิดว่าพระเจ้านี่จริงปะถ้ามีอะพระเจ้าแม่งหน้าตาเป็นยังไง สำหรับคนล้านบนโลกเหี้ยเหี้ยใบนี้ พระเจ้าแม่งตัวเตี้ย อ้วนลงพุง และมาจากสลัมที่เหม็นเน่าที่สุดในอาร์เจนตินา นี่คือเรื่องของชายที่เกิดมาเพื่อเป็นตำนาน และเกิดมาเพื่อพังทลายดิเอโก อาร์มันโด มาราโดนา มึงอย่าเพิ่งนึกถึงภาพมันติดยา หรือภาพมันชูถ้วยบอลโลก แม่ มึงต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น วิลล่าฟิโอริโต จำชื่อนี้ไว้ นี่ไม่ใช่แค่สลัม มันคือหลุมส้วมที่พระเจ้าลืมทิ้งไว้ ไม่มีน้ำสะอาด ไม่มีไฟ มีแต่ความจนและความสิ้นหวัง และในกองขยะนั่น เด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งดิเอโก ถือกำเนิดขึ้นมา มันมีของเล่นอยู่อย่างเดียว ลูกฟุตบอล แต่สำหรับมันลูกบอลไม่ใช่ของเล่น มันคือตั๋วหนีตาย เด็กเหี้ยนี่แม่งเลี้ยงบอลเก่งกว่าเดิน คนทั้งสลัมแม่งหยุดดูเวลาไอเด็กนี่มันจับบอล มันไม่ได้เลี้ยงบอล มันเหมือนกำลังเต้นระบำกับปีศาจ เท้าซ้ายของมัน แม่งเหมือนมีเวทมนต์ แป๊บเดียว ไอเด็กนรกจากสลัมแม่งไต่เต้าขึ้นมา โบคาจูเนียร์สทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้านเกิด มันแบกทีม มันเสกแชมป์ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนจนที่ลุกขึ้นมาตบหน้าคนรวย มึง get feel ปะมันไม่ใช่แค่นักบอล มันคือความหวัง บาร์เซโลนา ยุโรป ดินแดนแห่งความฝัน แต่ที่นั่น มันได้เจอนรกของจริง ไม่ใช่ความจน แต่คือความคาดหวัง มันโดนเสียบขาหัก มันโดนเหยียด มันเริ่มเจ็บปวด และเมื่อมันเจ็บปวด มึงก็จะเริ่มมองหายาแก้ปวด มันระเบิดอารมณ์ในสนาม ตะลุมบอลแม่งยับ มันโดนถีบส่งออกจากบาร์ซ่า ชีวิตแม่งเหมือนจะจบ นักเตะพรสวรรค์สูง แต่สันดานดิบ ใครจะเอามึงวะ นาโปลี มึงรู้จักเมืองเนเปิลส์ปะ เมืองทางใต้ของอิตาลี ที่โดนคนทางเหนือแม่งเหยียดว่าไอ้พวกบ้านนอกไอ้พวกขยะ เมืองที่โดนดูถูก เมืองที่สิ้นหวัง เมืองที่หน้าตาเหมือนบ้านเกิดของมันเป๊ะๆเลย เมืองขยะ ต้อนรับเทพเจ้าขยะองค์ใหม่ วันที่มันเปิดตัว คน เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแห่มาดูมันเดาะบอล บ้าไปแล้ว นาโปลีไม่ได้ซื้อนักบอล นาโปลีแม่งกำลังซื้อ พระผู้ไถ่บาป และที่นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานและโศกนาฏกรรมที่แท้จริง เม็กซิโก หนึ่งเก้าแปดหก บอลโลก นี่คือเวทีของมัน ไม่ใช่ นี่คือโบสถ์ของมัน รอบ แปด ทีม อาร์เจนตินา versus อังกฤษ มึงจำสงครามฟอล์กแลนด์ได้ปะอังกฤษเพิ่งฆ่าเด็กอาร์เจนตินาไปหมาดๆ นี่ไม่ใช่เกมบอล นี่คือสงคราม และดิเอโก้ก็โชว์ให้โลกเห็น ลูกแรก หัตถ์พระเจ้า Hand of God มันกระโดดชกบอลเข้าประตู ขี้โกงสัสสัสๆมันโกง และมันบอกว่านี่คือมือของพระเจ้า มึงคิดดู ต้องเหี้ยขนาดไหนถึงกล้าพูดแบบนี้ แต่อีก สี่ นาทีต่อมา มันได้บอลจากแดนตัวเอง มันวิ่ง มันเลี้ยงหลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันลากผ่านนักเตะอังกฤษครึ่งทีม ล็อกหลบโกล แล้วยิง ประตูแห่งศตวรรษ Goal of the Century ใน ห้า นาที มันแสดงให้โลกเห็นว่ามันเป็นทั้งซาตาน จอมขี้โกง และพระเจ้า จอมอัจฉริยะ และอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลก ดิเอโก มาราโดนาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป มันคือพระเจ้าโดยสมบูรณ์ มันกลับไปนาโปลี และทำในสิ่งที่โลกคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันพาทีมกากๆอย่างนาโปลี ตบหน้าทีมยักษ์ใหญ่ทางเหนือ คว้าแชมป์ลีกอิตาลี ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เนเปิลส์แม่งเกิดจลาจลแห่งความสุข เมืองแม่งหยุดเป็นอาทิตย์ มีคนเขียนป้ายหน้าสุสานว่า พวกมึงไม่รู้หรอกว่า พลาดเหี้ยอะไรไปวะ มันคือราชา มันคือพระเจ้า และเมื่อมึงเป็นพระเจ้า มึงคิดว่ามึงทำเหี้ยอะไรก็ได้ และเครื่องเซ่นก็เริ่มถูกส่งมาให้มัน คามอรา มาเฟียอิตาลี พวกมันดูแลดิเอโก ปกป้องมัน แต่ก็ป้อนเหยื่อให้มัน เซ็กส์ ปาร์ตี้ และโคเคน มันเริ่มแล้ว มันไม่ได้เสพยาเพราะมันอยาก มันเสพเพราะมันต้องเสพ มึงแบกความหวังของคนทั้งเมือง มึงแบกศักดิ์ศรีของประเทศ มึงคือพระเจ้า แต่พระเจ้าแม่งก็เหนืองเป็น โคเคน คือน้ำมันที่ทำให้เครื่องจักรที่ชื่อดิเอโก้ยังเดินหน้าต่อไปได้ มันเริ่มอ้วน มันเริ่มสาย มันเริ่มมีเรื่อง แต่มันก็ยังเก่ง เก่งชิบหาย แต่มึงรู้ป่ะ ความรักที่มากเกินไป แม่งก็คือยาพิษ บอลโลก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่อิตาลี อิตาลี เจ้าภาพ ดันต้องมาเจอกับอาร์เจนตินา แล้วเตะที่ไหนรู้ป่ะ ที่เนเปิลส์ สนามเหย้าของมัน คนอิตาลีทั้งประเทศบอกให้คนเนเปิลส์เชียร์อิตาลี แต่มาราโดน่าบอก พวกมึงเชียร์อิตาลีได้ แต่จำไว้ สามร้อยหกสิบสี่ วันที่เหลือ คนอิตาลีแม่งก็ดูถูกพวกมึงเหมือนเดิม มีแต่กูที่อยู่ข้างมึง อาร์เจนตินาชนะเพนัลตี้อิตาลี ดิเอโก้เขี่ยประเทศที่มันเล่นลีก ตกรอบในบ้านของมันเอง คืนนั้น ความรักกลายเป็นความแค้น นาโปลีหันกลับมาแทงมัน อิตาลีเกลียดมัน มันกลายเป็นซาตานในดินแดนที่มันเคยเป็นพระเจ้า ไม่นานหลังจากนั้นความซวยก็มาเยือน มันโดนตรวจเจอโคเคน โดนแบน สิบห้า เดือน เทพเจ้าถูกจับได้ว่าเป็นขี้ยา นาโปลีถีบหัวมันส่ง ไม่เหลือเยื่อใย มันพยายามกลับมา บอลโลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ มันกลับมาแบบผอมลง ฟิต แล้วมันก็ยิงประตูได้ มันวิ่งไปแหกตาใส่กล้อง แฟนบอลทั้งโลก เฮียพระเจ้ากลับมาแล้ว มันโดนตรวจโดปอีกรอบ สารกระตุ้น มันโดนส่งกลับบ้าน นั่นคือจุดจบ โลกฟุตบอลมันเปลี่ยนไปแล้ว มันกลายเป็นโลกของนักกีฬา ไม่ใช่ศิลปิน มันกลายเป็นโลกของวินัย ไม่ใช่อารมณ์ ดิเอโก มาราโดน่า เทพเจ้าแห่งความดิบเถื่อน กลายเป็นของตกยุค ชีวิตที่เหลือคือนรก อ้วน ติดยาหนักกว่าเดิม ปาร์ตี้ โรคหัวใจ มันไม่ใช่ดิเอโก มันกลายเป็นซากของตำนาน โลกแม่งโหดร้าย โลกยังบูชารูปปั้นมาราโดน่า หนึ่งเก้าแปดหก แต่แม่งกลับเหยียบย่ำดิเอโกในโลกความเป็นจริง จนวันที่มันตาย มึงรู้ว่าทำไมคนทั้งโลกร้องไห้ให้มัน ทั้งที่มันขี้โกงขี้ยาสันดานเสีย เพราะดิเอโก้แม่งคือมนุษย์ที่สุดแล้ว มันคือตัวแทนของความไม่สมบูรณ์แบบ มันแสดงให้โลกเห็นว่า มึงต้องไม่ใช่คนดี perfect มึงต้องไม่เกิดมารวย มึงมาจากสลัม มึงพลาดพลั้ง มึงล้มเหลว แต่ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต มึงสามารถปีนขึ้นไป สูงเทียมฟ้าได้ มึงสามารถเป็นพระเจ้าในแบบของมึงได้ มันไม่ใช่แค่นักฟุตบอลที่เก่งที่สุด มันคือความหวังที่มีชีวิต มันคือบทพิสูจน์ว่า แม้แต่คนที่พังที่สุด ก็เคยสร้างสิ่งที่สวยงามที่สุดให้โลกใบนี้ได้ และนั่นคือตำนานที่ไม่วันตาย หลับให้สบายว่ะ ไอเทพเจ้าขี้ยา